ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ จังหวะชนเสาชนคานจนต้องอุทานเช็ดเข้อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่สิบจังหวะนี้พี่แกอยู่กลางสนามยิงข้ามฟากมาแต่โชคไม่ดีบอลไปกระแทกคานสั่นลั่นหูแล้วดูฮะซ้ำอีกทีพี่แกก็ดันแม่นบอลแล่นไปชนคานแม่งอีกรอบแบบหน้าเจ็บกระดองใจบอกประตูตั้งกว้างเป็นเมตรไอห่าลากไส้ดันยิงไปชนคานซะอย่างนั้นดูอีกทีฮะที่ยิงไกลบอลพุ่งไปกระแทกเสายังพอเข้าใจได้แต่ที่ซ้ำนี่มันควรจบไปแล้วยังไม่แคล้วจะมาลั่นโดนคานแม่งอีกรอบแบบหน้าเจ็บใจเสียจริงๆอันดับที่เก้าเข้ามาชาร์จแบบจ่อๆแต่บอลดันทรยศตีดิ้นไปเช็ดคานเด้งลงมากลับขึ้นไปใหม่ก็ไปที่เดิมเพิ่มเติมคือความซวยจริงๆฮะดูอีกทีส่งมายื่นตีนเข้าไปบอลดันจันอะไรไปหาคานเด้งลงมาอีกทีพี่บอลแกก็ไปที่เดิมเหมือนฟ้าแกล้งให้แม่งเป็นแบบนี้เลยจริงๆอันดับที่แปดมาถึงยิงเปรี้ยงบอลเหวี่ยงไปชนเสาเพื่อนบอกไม่เป็นอะไรกูจัดการเองยิงแม่งอีกทีทีนี้แม่งก็ชนคานออกมาอีกคนบอกมาให้ฆ่าเธอแล้วเข้าไปซัดชนเสามาเข้าตีแล้วยิงอีกทีแม่ก็ยังชนคานจนต้องผ่านนอนกุมหัวตัวร้อนเลยฮะโค้ชดูอยู่ข้างสนามบอกโอ้โหสี่คนมึงยิงทั้งเสาทั้งคานไม่เข้าประตูดูแล้วกูต้องพาพวกมึงไปออกรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรและหลายสัตว์นี่มันความสามารถพิเศษชัดๆเลย อันดับเจ็ดหลุดมายิงบอลวิ่งชนคานทะยานไปเสาไม่ยอมเข้าประตูซ้ำอีกทีรอบนี้แม่งไปดาวอังคารเลยดูให้ยิงลูกนี้ไม่ใช่เข้าคานก่อนแต่มันไปเสาก่อนจะมาคานแล้วก็ทะยานมาเสาอีกรอบสามเด้งคนยิงนี่ร้องกูเล่นไพ่สามเด้งยังได้ตังค์แต่เล่นบอลแล้วยิงสามเด้งแบบนี้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยโดนด่าด้วยซ้ำอันดับที่หกมากันที่สนามบอลดอยหมึงหลุดเข้ามากะยิงเสียบเสาแต่กลายเป็นชิ่งเสาต่อด้วยเช็ดคานแล้วยังจะมาชิ่งเสาก่อนจะเข้าเสาเดิมอีกรอบแบบไอ้คนยิงงงโกนี่งงกว่าห้าสี่เด้งซึ่งหลังจบนัดนี้เพื่อนๆทุกคนก็พาพี่คนยิงไปรดน้ำมนต์ล้างซวยกับหลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งเพราะคนอะไรมันจะซวยไม่บรรยะบรรยังขนาดนี้วะ อันดับที่ห้าพี่แกโยนบอลลอยข้ามมาเช็ดกระบาลทะยานไปเด้งคานทีหนึ่งยังไม่ลงเด้งอีกทีก็ไม่ลงเข้าไปโมงก็ชอกช้ำถลำตัวไปแดกตะข่ายทั้งนั้นฮะไม่เข้าดูอีกทีมงบอลย้อยแทนที่จะเข้าไปหาตะข่ายเสือกไปเด้งเล่นบนคานสองทีก่อนหนีออกไปไม่ยอมเข้าประตูโค้ชดูนี่บอกกูปวดเศียรเวียนเกล้าเลยเช็ดเข้อันดับที่สี่โยนบอลมาให้เพื่อนมงหวังเข้าเน่งๆแต่ต้องร้องเองเมื่อบอลแม่งโชว์กายกรรมวิ่งเล่นบนคานแม้ทะยานมาหม่งซ้ำก็ช้ำใจฮะเข้าคานเหมือนเดิมดูครับมงทีบอลนี่ไปเด้งดึงดึงเล่นบนคานไม่ยอมทะยานเข้าประตูคนดูร้องโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนั้นมันโชว์ความสามารถพิเศษมงบอลไปวิ่งเล่นบนคานใช่ไหมยอดเยี่ยมจริงๆคนดูพ่องมีแต่อัศจรรย์ อันดับที่สามซัดฟรีคิกแต่บอลเจ้ากรรมดันทำระยำไปกระทบคานเด้งออกมาเพื่อนบอกไม่เป็นไรเพื่อนยังอยู่ที่เราเข้าทำใหม่ได้จัดการหักหลบแล้วโยนมาใหม่ซัดเต็มตีนโกปัดได้วิ่งเข้ามาใหม่คราวนี้เอาใหญ่แม่งกลายเป็นชิงเสาขวาไปหาซ้ายไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับซึ่งหลังจบเกมนี้ทีมพี่เสื้อเขียวไปตรวจสอบพบยันเก้ายอดอยู่ที่เสาด้านขวาเลยร้องไอ้หยานี่ไงกูยิงไม่เข้าแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆสักยันไว้ด้วย อันดับที่สองส่งบอลมาให้เพื่อนเข้ามากดบอลชิงคนไปชนคานแล้วเลิงสำราญไปเสาขวาจนมาเสาซ้ายสุดท้ายแม่งไม่ข้ามเส้นซะอย่างนั้นฮะ ดูภาพช้ายิงชิงคนนี่โกจนปัญญาไปแล้วแต่แคล้วคลาดเพราะแกห้อยหลวงพ่อดีบอลนี่แม่งเด้งครบสามตำแหน่งแต่ไม่เข้าประตูดวงพี่แกนี่แข็งกว่าหำอีกฮะ อันดับที่หนึ่งมาถึงยิงแต่เด้งคานออกมามงซ้ำเต็มกระบาลก็เข้าคานเดิมมงจ่อๆอีกทีรอบนี้ก็ยังชนคานโค้ชนี่ปวดกระบาลตะโกนด่ามึงมงหน้าประตูสองรอบไม่มีโกนี่ให้แม่ยายกูมงยังเข้าเลยมั่งไอ้สนิมซั่วเบยและนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากเฟลิกซ์หากเพื่อนชอบอันดับไหนอย่าลืมเม้นไลค์บอกกันไว้ด้วยนะครับสนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณรออะไรล่ะครับโหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจ ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่